ผักสดสดสวยสวยถาดใหญ่ๆเลยจ้า ผักปลอดสารนะคะ นี่ค่ะกำยังใหญ่เลยนุชจะไปฝากนะคะ พี่คนไทยนะคะกำนี่นะคะ เนี่ยให้เขาผัดกินนะคะวันศุกร์ นี่งามๆเด็ดนางกรอบกรุบกรุบ ผักขมฝรั่ง ตัดเอายอดงามๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน <laughs> วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของนุชนะคะ ฝนมาตั้งแต่ตีสี่เลย ฝนมาแต่เช้าเลยค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มจะปล่อยๆแล้วนะคะ เอ่อ เมื่อเช้านี้ตกมาแบบวืบวืบเลยโห ต้อนรับวันไปทำงานใหม่วันแรกนะคะ ฝนมาแต่เช้ามืด ตอนนี้นุชกำลังรอรถบัสนะคะกำลังจะไปทำงาน ที่ทำงานนุชถ่ายอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีกฎนะคะ ห้ามถ่ายแม้กระทั่งรูปอะไรก็แล้วแต่นะคะ นุชก็ไม่ได้ถ่ายที่ทำงานนะคะ นุชก็จะมาสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกเนาะ ก็ ตื่นตีสี่นะคะ เข้าโหมดการทำงานจริงจัง ตื่นตีสี่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นุชก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตอนนี้ยืนรอรถบัสอยู่ ทำจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ที่ไม่เหมือนที่ทำงานเก่าเนาะ ที่ทำงานเก่านุชจะแบบว่าเปลี่ยนวันหยุดกันนะ หยุดบางทีหยุดวันจันทร์ บางทีหยุดวันพฤหัสอะไรเงี้ย ที่นี่นุชจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ โอ้ย ผึ่งหน่อย มาจากไหนนี่ เอาเสื่อคลุมฝน กันฝนมาด้วยเผื่ออยู่ดีๆเดี๋ยวฝนมันจะตกลงมาแรงต้องกันไว้ก่อน โอ้ย สงสารจันเทนมากเลยค่ะทุกคน จันเทนไม่กินข้าวมาสองวันแล้ว เมื่อวานนุชก็ไปอบรมกลับมาตอนเย็น จันเทนคิดถึงนุชนะคะ เหงา จันเทนแบบ ไม่ค่อยกินข้าวเลย แล้วก็เนี่ยตื่นมาก็ตื่นมา ตื่นมาแต่เช้ามืดนะคะ มานอนอยู่กับนุชตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนุชจะเผานอนแต่หัววันนะ เพราะนุชต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็วันนี้ตอนเช้าอีกนะคะ ก็มานอนมกอยู่กับนุช โอ้ยนุชจะเปิดประตูก็จะร้องตามนะทุกคน สงสารแมว เขาเคยอยู่กับนุชตั้งแต่วันแรกไงที่ไปรับเขามาจากบ้านแมวอะค่ะ บ้านแมวอ่าไร้บ้านนะคะ อุปถัมภ์แมวนะคะ เขาเคยมาอยู่กับนุชตั้งแต่วันแรก ตอนนั้นพอดีนุชลาออกจากงานพอดีใช่ไหมคะ จนวันนี้นุชได้งานใหม่เนี่ย เขาก็ไม่เคยห่าง เขาเห็นเราทุกวันเนาะ ออกไปสวนด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ย ตอนเช้าๆอย่างเงี้ย เขาก็จะว่า เจอรี่เขาบอกว่าสงสัยฉันเทนคิดว่าเธอออกไปสวนคนเดียวไม่พาเขาออกมาด้วย เขาก็เหงาไง เดี๋ยวก็คงจะชินแล้วมั้งคะทุกคน ยังไงนุชก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะทุกคน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นุชก็ได้เลิกงานแล้ว กำลังจะกลับบ้านนะคะ ไปขึ้นรถบัสนะคะ เออสภาพดู สภาพดูไม่จืดเลยค่ะ กลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเลยนะ อาบน้ำแล้วเราก็จะเข้าสวนกันค่ะ กลับบ้าน ทุกคนตอนนี้นุชก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะโอ้ยเมื่อยมากขาแบบ ปวดขาล้าวไปหมดเลยเพราะว่าเดินทั้งวันนะคะ นุชแบบที่ทำงานนุชน่ะมันมีอยู่สองที่นะคะ ตอนเช้านุชต้องไปทำอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนหลังหลังช่วงเช้านะคะ นุชก็ไปทำอีกที่หนึ่งแล้วนุชก็ต้องกลับมาทำอีกที่หนึ่งให้เซตงานนะคะ แล้วก็เลิกนะคะ แบบปวดหลังเอ้ยปวดปวดขาร้าวมากเลยนะขนาดนุชเป็นคนที่ทำสวนตลอดทั้งวันนะคะ โอ้โหปวดขามากเลยตอนนี้ ตอนนี้นุชก็อยู่ใน อุโมงค์ผักนะคะ นุชน่าจะเก็บนะคะ จะเก็บผักไปฝากคนที่ทำงานนะคะ มีพี่คนไทยนะคะ พี่คนไทยนะคะ อยู่หนึ่งคนที่ทำงานนะคะ นุชว่าจะตัดผักบุ้งไปฝากพี่แกนะคะ ให้พี่แกพัดกินเนาะให้พี่แกได้พัดกินจักหน่อยนึงนะคะ ทุกคน แล้วนุชก็จะเก็บผักแคลนะคะ นุชจะเก็บผักแคลไปฝากไปฝาก หัวหน้าด้วยนะคะ หัวหน้ากับเพื่อนที่ทำงานด้วยเนาะแบ่งกันกินนะคะอยากอวดผักเจ้าของนะคะ ปลูกแล้วก็แจกก็คือความสุขของคนปลูกนะคะ เวลาเราได้ปลูกผักสวยๆแล้วเราให้คนอื่นนะเรามีความสุขให้แบ่งคนอื่นกินนะคะ ก็มีความสุขนะคะ จริงๆอ่ะนุชอยากจะตัดผักบุ้งนะไปส่งให้มาดามมานามากเลยนะคะให้วันนะคะ วันเป็นคนบุรีรัมย์เหมือนกันบุรีรัมย์ วันเป็นคนบุรีรัมย์เหมือนกันนะคะ วันนะคะทำช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่าช่องมาดามบ้านนานะคะ วันจะนิสัยคล้ายๆนุชก็คือเป็นคนติดดินนะคะ ค่อนข้างติดดินแล้วก็เราก็นิสัยคล้ายๆกันนะคะ นุชก็จะตัดผักไปฝากวันเหมือนกันแต่นุชทำงานนุชไม่มีเวลาไปไปรษณีย์เลย ไม่รู้จะทำยังไงที่นี่จันทร์ถึงศุกร์คือนุชทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะนุชก็ไม่รู้จะตัดผักไปไปรษณีย์ตอนไหนน่าจะเป็น อาจจะเป็นวันศุกร์นะวันที่นุชไม่เหนื่อยนะคะเดี๋ยวนุชจะต้องตัดผักบุ้งไป ส่งไปให้วันกินบ้างนะคะ เพราะว่านุชก็รับปากวันแล้วนะคะเดี๋ยวผักโตนุชจะตัดส่งให้วันแบ่งกันกินเนาะโอเคค่ะทุกคนนุชจะพาทุกคนมาตัดผักแคลนะคะคะน้าไดโนเสาร์นะคะแล้วก็ผักบุ้งนะคะไป แบ่งปันเพื่อนๆที่ทำงานนะคะผูกมิตรไมตรี <laughs> กับเพื่อนๆที่ทำงานนะคะเดี๋ยวเรามาตัดผักด้วยกันเลยนะคะคนตอนนี้สวนผักนุชก็จะประมาณนี้เนาะนุชไม่ได้รดน้ำนะคะเมื่อวานเนี่ย นุชเหนื่อยมากแล้วนุชก็เลิกงานมานะคะนุชเหนื่อยมากเลยนุชตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะตื่นตีสี่ก็จะกลับถึงบ้านก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะเกือบห้าโมงเย็นนะคะนุชกลับมานะคะนุชก็ต้องมา ทำกับข้าวนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วนุชก็มาแยกกะเพรานะคะเมื่อวานเนี่ยนุชมาจับกะเพรานะคะแยกใส่กระถางนะคะใส่กระถางแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะได้โตไวๆเนาะ นุชก็แยกกะเพรานะเมื่อวานก็ค่ำเลยอะค่ะถึงประมาณหนึ่งทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มนะนุชอยู่ในสวนนะคะเจอรี่เป็นห่วงนุชวันนุชทำงานนะคะตื่นแต่เช้ามืดนะคะเราก็มาทำสวนด้วยเขากลัวเราจะตื่นไม่ทันทำงานเดี๋ยวเหนื่อยเขาก็มาเรียกหานะคะมาตามให้ไปนอนนะแต่หัววันนะจะได้มีแรงตื่นไปทำงานตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ห่วงโอเคค่ะทุกคนนี่นะคะนุชจะให้ทุกคนดูนะคะผักแคลนะคะของนุชนะคะ แล้วก็อุ้ยดูมะเขือเขาก็โตแล้วนะคะ <laughs> บางทีนุชไปทำงานวันสองวันนุชเข่ามาเนาะนุชก็เห็นเอ้า ทำไมผักมันโตไวนะคะ คือนุชไม่ได้ไปทำงานวันสองวันวันเนี่ยคือวันแรกที่นุชไปทำงานแต่นุชไปอบรมมาสองวันค่ะไปอบรมมาสองวันติดกันเลยเนาะ นี่ค่ะผักแคลนะคะนุชจะแต่งนุชจะตัดไปแบ่งหัวหน้านะคะ หัวหน้าเขาบอกเขากินผักแคลนะนุชก็ถามเขาว่ากินหรือเปล่าจะได้ตัดมาแบ่งเขาบอกเขากินนุชก็จะตัดไปแบ่งนะคะพรุ่งนี้ แล้วก็นั่นนะคะนู่นนุชมีผักแคลหลายต้นอยู่ค่ะข้างนอกก็มีนะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดกัน นะคะเดี๋ยวนุชจะพาทุกคนมาดูผักแคลนุชกำลังโตนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะนี่ก็โหระพานะคะโหระพา นี่ก็สองกระถางนี่ยิ่งจะงามเลยผักแคลนะเนี่ย สวยมากนะคะเดี๋ยวจะตัดไปแบ่ง เพื่อนๆที่ทำงานกินค่ะ สวยมากๆนี่ก็ อ่ามะเขือเทศนุชก็ออกดอกแล้วเด้อทุกคนจ๋า นุชทำงานนุชก็ไม่ได้ทิ้งสวนดอกนุชก็จะเข้าแวะมาดูนะคะรดน้ำนี่ค่ะ โตไวเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นแมงลักนะคะนี่ก็เต็มเลยค่ะแมงลักทั้งนั้นเลยนะคะแมงลัก แมงลักนะคะเป็นพุ่มๆเลย นี่ค่ะ โหระพาแมงลักค่ะทุกคนเต็มเลย เอ่อมะระก็กำลังงามนะคะอันนี้แคล แคลใบยิกก็กำลังจะโตนะคะ นี่ก็โหระพานุชก็กำลังงามงามเลยโหระพาเห็นไหม โหระพาสวยมากๆเลยค่ะดูสิ โอ้ยนุชจะล่มผักเต็มไปหมดนี่ก็ ผักชีฝรั่งนะคะเนี่ยโอ้ยหนอนมากินผักชีฝรั่งไม่ใช่หนอนหรอกเด้อ ทากน้อยดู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 เห็นไหมนี่เห็นตำตาเลยทุกคนนี่ ทากน้อยค่ะเห็นไหม เนี่ยกินจนอ้วนตุ้มุเลยกินทุกอย่างกินแมงลักกินทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเด้อ เนี่ย ไม่ได้เข้ามาดู วันสองวันโอ้โหกินน่ะกินใบขาดหมดนะเองนี่ แหว่งแหว่งอย่างเงี้ยคือทากน้อยนะคะ ทากน้อยแล้วมากินเนี่ยน่ะดีจริงๆกินใบพริก กินใบแมงลักพรุนหมดเลยค่ะเห็นไหมนี่ใบแมงลักน่ะ กะเพราของเราก็งามวันงามคืนแหละทุกคน นี่ก็ มะระนะคะมะระก็แตก พุ่มมาเยอะแยะแตกยอดมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ก็กะเพราและนุชเก็บไปพัดแล้ว นะคะผักแคลนะคะเราจะเด็ดตั้งแต่ยอดข้างล่างขึ้นไปนะคะเราจะปล่อยให้ข้างบนโตไปเรื่อยๆนะคะเราจะกินจากข้างล่างเด้อทุกคน อืมเด็ดไปเลยกรอบๆ มันก็จะวางไว้นี่แหละ ข้างนอกนุชก็มีอีกหลายต้นอยู่ผักแคลอ่ะ นี่ เด็ดไปเลยเขาโตไวมากไม่ต้องเสียดายนะทุกคน อุ้ยดูโบโบกไข่งามไหมนี่ โบโบกก็งามเนี่ยนะ ขึ้นดีจนนู้นกระจายไป เต็มเลย อันนี้มีด มีดหนูจะเอามาตัดผักไอ้ ผักบุ้งค่ะ เด็ดจากยอดล่างไปนะคะทุกคน นี่ค่ะงามๆค่ะแบ่งกันกินค่ะ ดูค่ะสวยมากๆเขียวมากๆเลยค่ะ ยิ่งเด็ดเดี๋ยวเขาจะได้ยิ่งโตไวๆนะคะทุกคนผักแคลอะ เด็ดให้เขาโตเร็วๆนี่ค่ะทุกคนดูความเขียวของใบเขานะคะดูก้านอวบๆเลยค่ะเนี่ย ก้านอวบเขียวสวยมากค่ะทุกคนเห็นไหม ค่ะต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ นุชจะพาทุกคนมาเด็ดเลยค่ะ อุ้ย ทุกคนลมพัดเต้นนุชจะฮักแล้วถ้าฮักมานี่นะเสียดายพักมากเลย ได้ยินเสียงลมไหมคะลมพัด นี่งามๆเด็ดนางกรอบกรุบกรุบ พัดอร่อยมากเลยนะคะทุกคนพัดกับหมูกรอบนะนุชเอาไปพัดกินแล้วเด้ออร่อยมากๆเลยนะคะที่สำคัญที่สำคัญคือเขามีประโยชน์มากด้วยนะที่สำคัญอ่ะ เขาเป็นผักที่มีประโยชน์มากเลยค่ะนี่ค่ะ งามมากทุกคน คนนุชก็ได้ตัดนะคะผักนะคะผักเอ่อ เอ่อ grönkål นะคะ ภาษาสวีเดนเนาะเขาเรียกว่า grönkål เอ่อได้คะน้าไดโนเสาร์นะคะนี่ค่ะ นะคะนุชตัดคะน้ายิกด้วยนะคะคะน้าคะน้าแคลยิกด้วยนะคะ แต่ว่าพอดีแบตเตอรี่นุชมันดับก่อนค่ะนุชก็เลยไปชาร์จแบตแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปตัดผักบุ้งกันนะคะ ทุกคนไปเลย นุชจะตัดผักบุ้งไปฝากพี่คนไทยสักหนึ่งกำ ให้เขาผัดกินนะคะ ผักบุ้งนุชก็เริ่มจะแก่แล้วเด้นะนุช ไปอบรมมาเนาะ ไปอบรมมาไปเรื่องงานมานุชไม่ได้มาดูเลยนะเห็นไหมล่ะแค่ไม่กี่วันก็ไม่งามละ ปลูกผักแล้วต้องใส่ใจต้องดูเขานะคะเนี่ย นุชจะตัดกระถางนี่แหละค่ะนี่ ตัดกระถางนี่ก่อนนะคะ กระถางนี่เริ่มจะแก่แล้ว เดี๋ยวจะต้องหาน้ำมารดด้วย เดี๋ยวให้ไอ้นี่มันขึ้นออกมาใหม่ เขาเรียกว่าอะไรนะนุชก็จำไม่ค่อยได้เลยภาษาไทยบางทีจะพูดภาษาไทยก็ได้ ไอ้อะไรแขนงค่ะแขนงเดี๋ยวให้แขนงมันขึ้นมา อันนี้ก็ตัดไปกินก่อนเลย นุชจะเอาไปใส่ซุกี้นะคะเนี่ยวันเนี้ย ไปแบ่งพี่คนไทยกำหนึ่งแล้วก็นุชจะเอาไปใส่ซุกี้กินด้วย โดน ใบไหนโดนแดดใหม่ๆนุชก็ เด็ดออก กระถางนี่จะตัดให้หมดเลยเดี๋ยวเอาไว้แต่แขนงให้แขนงมันแตกขึ้นมาคืน โอเคเนาะต้นนี้เอาไว้เถอะต้นน้อยๆนี่ให้มันโตกว่านี้จักหน่อยก่อน นี่ค่ะ อันนี้หนูจะไปใส่ซุกี้นะคะซุกี้ยากิกินนะคะ เดี๋ยวไปตัดให้พี่คนไทยเอาต้นใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ ให้เขา เดี๋ยวให้พี่คนไทยนะคะ อันนี้ให้พี่คนไทยหนูจะตัดต้นใหญ่หน่อยนะคะหนูจะให้เขาอันใหญ่ๆหน่อย อวบๆค่ะ เอาอันอวบๆให้เขาหน่อย โอ้ยลำใหญ่นะนี่น่ะ ตัดไปเลยเดี๋ยวนุชจะให้มันแตกแขนงออกมาอีกค่ะทุกคน พอดีพรุ่งนี้ทำงานนะคะ วันศุกร์พอดีพี่เขาจะได้ไปพัดกิน วันศุกร์ตอนเย็น เพิ่งรู้จักกันน่ะ แต่ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วนุชก็เป็นคนนุชเป็นคนค่อนข้างชอบคนที่เอ่อ เอ่อค่อนข้างติดดินนะคะ พี่เขาเหมือนคนติดดินคล้ายๆนุชนี่แหละ คล้ายๆกัน นี่ค่ะทุกคนงามๆเลยนะ นี่ค่ะ เนี่ยหนูจะเอาไปให้พี่คนไทยนะคะหนูจะตัดให้อีกจักหน่อยนึงนู่นไปกระถางนู่นต่อค่ะ นู่นค่ะทุกคนไปกระถางนู่นต่อนะเดี๋ยวหนูจะพาไปตัดกระถางนู่นเพิ่มอีก เดี๋ยวมาลองมาตัดกระถางนี่เพิ่มค่ะ ดูแขนงเขาน่ะแขนงออกมาเห็นไหมคะ ทุกคนเนี่ยมันเป็นแขนงออกมาเนี่ย นี่ค่ะกำยังใหญ่เลยนุชจะไปฝากนะคะพี่คนไทยนะคะกำนี่นะคะ เนี่ยให้เขาผัดกินนะคะวันศุกร์ ตรงนี้นุชก็มีแคลอีกนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้เดี๋ยวนุชเอาไว้ให้เจอรี่กินนะคะแต่ว่านุชจะตัดผักขม ผักขมไปฝากหัวหน้าอีกจักหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะผักขม ผักขมฝรั่งเพียบเลยเห็นไหมคะเนี่ย กินไม่ทันดอกค่ะแบ่งๆกันนะคะ เนี่ยดูแคลนุชสิ ต้นอย่างใหญ่อะ เห็นไหมคะต้นใหญ่สวยมากเลยดอกดาวเรืองนุชก็งามงามแตกออกมาหลายแล้วเด้อทุกคนเห็นไหมนะ ดอกดาวเรือง นี่นะคะแดกดอกดาวเรืองนะคะแตกพุ่มมานะคะแล้วก็ทุกคนมาดูดอกดาวเรืองใหญ่มาก ดอกดาวเรืองใหญ่มากๆเลยค่ะดูสิกำลังสวยเลย นี่อันนี้สีเหลืองค่ะนุชเพาะเองจากเมล็ดเลยนะดูแตกพุ่มมาย้ายใหญ่ แล้วก็มาดูเรดคอร์สนะคะนี่ Red cos นุชงามมากๆเลยค่ะเนี่ย แล้วนุชจะเก็บ red cos ไปฝาก เพื่อนๆที่ทำงานด้วยค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะทุกคน ว้าวกำลังงามเลยเห็นไหม red cos ค่ะเต็มเลย red cos กำลังงามค่ะทุกคนเห็นไหม เรามาเก็บ red cos กันดีกว่าค่ะ เป็นผักสลัดรวมนะคะนุชจะไปแบ่ง เพื่อนๆที่ทำงานค่ะ นี่ค่ะ เรามาเก็บเอ่อผักขมฝรั่งก่อนนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาบอลนั่งก่อน นี่ ผักขมฝรั่ง ตัดเอายอดงามๆค่ะ เยอะค่ะ แบ่งๆกันไปกิน นี่ค่ะผักขมฝรั่งมีแต่ยอดอวบๆ อวบๆสวยๆเลยค่ะ ทุกคนหนูจะให้ดูลันเตาลันเตาออกมาดกเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ เห็นลูกไหมคะนั่นน่ะ ออกลูกมาเต็มเลยค่ะ เห็นไหม นุชจะมาเก็บใบนะคะ เอาเป็นใบใบใบไปนะคะ อ่า นุชไม่อยากถอนทั้งต้นเนาะ เอาเป็นใบไปค่ะ อ่า เรดโอ๊กนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนดู สวยงามมากๆเลยนะคะ อวบๆเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนผักที่นุชเก็บทั้งหมดนะคะ ดูสิคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ มีตั้งหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็ผักขมฝรั่งนะคะ ยอด ยอดอวบอวบสวยมากๆค่ะนี่ นะคะ นุชจะเอาไปแจกเพื่อนแบ่งหัวหน้า แล้วนี่ก็สลัดนะคะ นุชก็จะใส่เป็นถุงรวมๆกันไปนะคะ อันนี้ก็ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็สลัดแคล เอ้ยไม่ใช่สลัดแคล แคล เอ่อ แคลใบยิกนะคะ แล้วอันนี้ก็แคลไดโนเสาร์ใบเขียวๆนะ นี่ค่ะจากสวนของเรา ผักสดๆงามๆมากเลยจ้า ผักสดๆสวยๆถาดใหญ่ๆเลยจ้า ผักปลอดสารนะคะ ไม่มีสารเคมีเลยค่ะ ปลอดสารอร่อยกรอบหวานจ้า วันนี้นุชก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้นุชก็เกือบจะสองทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นุชก็จะ ต้องรีบ กินข้าวรีบนอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนุชจะต้องไปตื่นไปแต่เช้าไปทำงานอีกนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวนะคะพรุ่งนี้นุชเลิกงานมาน่ะนุชตั้งใจจะเข้าป่านะคะ ไปดูเห็ดนะคะว่า มีเห็ดให้เก็บไหมนะคะ ใครที่ชอบดูเก็บเห็ดก็อย่าลืมติดตาม กันนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดอกดาวเรืองกำลังจะบานงามๆแล้วจ้า สวยมากๆเลยดาวเรือง ใหญ่มาก เป็นพุ่ม สวยมากเลยค่ะทุกคน